ผงโรยข้าวของแมว แต่หอมจนอยากโรยข้าวของคนด้วย ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย มันน่ากินจริงๆ ผงโรยข้าวปลาแอนโชวีของ Kitazawa นะคะ ปริมาณ 70 กรัม ข้างในจะเป็นแบบนี้ กลิ่นหอมมาก อยากจะเอามาโรยข้าวแล้วก็คลุกๆกิน ใช้สำหรับโรยบนอาหารให้น้องแมวนะคะ ช่วยทำให้น้องอยากทานอาหารมากขึ้น
ฟุตเฟสฟุตเฟส
ทำให้มื้อนั้นอร่อยเป็นพิเศษ ส่วนกล่องนี้เป็นกุ้งเล็กอบแห้งนะคะ กุ้งเนี่ยเขาผ่านกระบวนการล้างความเค็มมาแล้วนะ สบายใจได้ไม่เค็มแน่นอน สามารถให้น้องกินเล่นได้หรือว่าจะโรยบนข้าวให้น้องก็ได้นะ ทั้งสองตัวไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันบูดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอาหารมื้อพิเศษให้คิรัวกัน เราจะใส่ผงโรยข้าวปลาแอนโชวีไปในอาหารเปียก คิรัวมากินเอา
ครับผม
มาเร็วมาก มันหอมน่ากินใช่ไหมครับ
นำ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 
ถ้ามีจะขอมาโรยข้าวด้วยคิรัวจะโกรธปะ
กด
ถ้าอยากเปลี่ยนมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษสำหรับน้องแมว
สามารถซื้อได้ที่ไอจี Kitazawa ฮะ